สวัสดีค่ะ วันนี้เซลลูกศรนะคะ จะพาทุกคนนะคะ มาดูรถเจ้าตัว MG 3 นะคะ 1.5D Two Tone รุ่นนี้นะคะจดทะเบียนอยู่ในปี 2019 นะคะ มาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะโฉมหน้าของเขาจะมีคิ้วขอบกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมให้แล้วนะคะ โลโก้ MG เด่นชัด ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพนะคะ 2ขอไข่จอจาน 713 ใครที่กำลังมองหาป้ายทะเบียนอยู่เนาะในโซนกรุงเทพนะคะ แนะนำเลย รุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าของเขานะโฉบเฉี่ยวมากนะคะ ออกแบบโฉบเฉี่ยวมาก แล้วก็ให้มาเป็นแบบไบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่านะคะ ด้านข้าง รุ่นนี้เขาให้มาเป็นในส่วนของล้อ จากโรงงานเลยนะคะ โอเค ตัวรถเป็นสีน้ำเงิน กระจกมองข้างก็เป็นสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถเลย พร้อมไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญคือตกแต่งด้วยหลังคาสีขาวเนาะตัดกับคิ้วขอบกระจกเป็นแบบโครเมียม พร้อมติดกันสาดและฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าท่านไหนที่แบบ รับรถไปอยากจบเลยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมเนาะก็คือมาดูที่ โชว์รูมรถเราได้เลยนะคะ เบ้าจับตรงนี้ก็คือให้มาเป็นสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูด้านข้างและด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นนี้เนาะมีตัวโลโก้ MG ด้านท้ายนะคะ พร้อมตัวเซ็นเซอร์ด้านล่างสำหรับใครที่ไม่แม่นเวลาถอยจอดเนาะก็คือมีเซ็นเซอร์แจ้ง ช่วยบอกนะคะ มีในส่วนของไฟท้ายนะคะ ออกแบบให้ดูแบบ ดูดี แล้วก็เด่นชัดมากๆเลย มาดูด้านในกันดีกว่านะคะ รุ่นนี้ให้อะไรมาบ้าง ในส่วนของด้านในเดี๋ยวให้ตากล้องแพนเข้าไป ให้ดูชัดๆเนาะในส่วนของพวงมาลัย รุ่นนี้ยังคงเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดาอยู่เนาะ นะคะ แล้วก็เครื่องเล่น MP3 DVD วิทยุนะคะ อันนี้ก็คือมีมาให้ พร้อมคอนโซลกลางนะคะ เป็นประมาณนี้เลยเนาะ เบาะในส่วนของเบาะให้มาเป็นเบาะผ้านะคะ วัสดุตกแต่งภายในรถก็คือเป็นสีดำเดินด้ายสีขาวนะคะ โอเค เรามาดูโซนด้านหลังกันดีกว่านะคะ รถนี้นะคะเป็นแบบไซส์มินิสำหรับ สาวออฟฟิศนะคะ พนักงานเนาะแบบ เพิ่งเริ่มทำงานแล้วกำลังอยากได้รถมองหารถในราคาประหยัดอยู่นะคะ บอกเลยว่าด้านในรถคันนี้นะคะ ซื้อไปก็คือคุ้มเนาะนั่งได้หลายคน ภายในสูงโปร่งโล่งนะคะทำให้รู้สึกว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ ใช้ส่วนตัวก็ได้ในส่วนนี้นั่งได้หลายคนนะคะโอเค สำหรับใครที่มองหารถอยู่เนาะแล้วก็กำลังที่จะตัดสินใจซื้อรถนะคะ ยังไงก็อยากฝากในส่วนนี้ให้มาดูกันที่ดูตัวจริงกันได้ที่เต็นท์รถของเราหรือโชว์รูมของเรานะคะโชว์รูมของเราอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์เนาะก็คือสังเกตหลักๆเลยอะค่ะ อยู่ตรงข้ามกองสลากมังกรฟ้านะคะ หรือโรงเรียนเด่นลาตรงนี้เองนะคะโอเคสำหรับวันนี้ลูกศรนะคะ ก็ขอฝากเจ้าตัว MG3 ตัวนี้นะคะ ไว้พิจารณาเป็นทางเลือกด้วยเนาะ ค่ะ ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือ ติดต่อสอบถามผ่านที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้นะคะ ตามนี้เลย วันนี้สอนก่อไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ